สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆ กดยันยันกดเยอะๆนะคะ วันนี้ดิฉันคงไม่มีเวลาไปดูคลิปอะไรของใครสักเท่าไหร่นะคะ ก็มาย้อนอดีตดูกันสนุกๆ จะได้เห็นสันดานโดยเฉพาะว่า Netflix กำลังจะออกสารคดีชูเกียรติไอ้พวยสักขนาดนี้เนี่ยเรามาดูพฤติกรรมเชิดชูเกียรติของมันในอดีตดีกว่าค่ะ ว่ามันเป็นคนอย่างไรทำไมวันนี้มันถึงเข้าไปอยู่ในคุก
อันนี้ก็เรียนให้ทราบว่าสิ่งที่มันออกไปนะครับ มันอาจจะดูเหมือนกับพยายามคุกคามสื่อนะครับ แต่ถ้าคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาจะ ดูว่าอาจจะเป็นการหยอกล้อน้องนะครับ แต่ว่าคือภาพที่ออกไปครั้งแรกเนี่ย ผมพยายามที่จะขอไมค์จากน้องฟ้านะครับทีนี้น้องฟ้าก็ไม่ปล่อยไมค์นะครับ ถ้าปล่อยไมค์ภาพคงจะออกมาสวยนะครับ
ค่ะ ในวันนั้นเนี่ยนอกจากจะมีการยื้อยุดฉุดกระชากไมค์กับช่องของอมรินทร์แล้วตอนนั้นนะคะ ลูกน้องของคุณพุทธที่ยังอยู่ในอมรินทร์น้องฟ้าที่ว่ากันเนี่ยนะคะ ก็ยังมีไปละลานคุณติของไทยรัฐ ก็มีการพูดคุยไอ้พวยก็ออกมานั่งตีหน้าเศร้าเล่าความเหี้ยของตัวเอง สังเกตอะไรไหมคะ บอกวันนั้นคนที่อยู่ใกล้ๆจะมองเห็นและเข้าใจว่าเป็นการหยอกล้อกัน แต่คุณเห็นไหมคะในอ๋อทุกคนวิ่งเข้ามาห้าม ลุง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 ทุกคนลัง ถ้าเขาเขามองว่าหยอกล้อเขาคงจะไม่ลังไม่ห้ามคุณมั้ง ภาพมันออกมา แต่ผู้ชายคนนี้ยังหน้าด้านหน้าหนา สารเลวพอที่จะบอกว่าเป็นความผิดของนักข่าว เป็นความผิดของน้องฟ้า ที่ไม่ยอมปล่อยไมค์ ถ้าฟ้ายอมปล่อยไมค์ยอมไม่เข้าคุกคามกูจะเอาไมค์มึงต้องเอามาเนี่ยนะคะ ภาพจะออกมาสวยกว่านี้ ดูความเหี้ยของมันสิ ภาพด้านข้างจะเห็นอยู่พฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไร แต่บอกมันแค่หยอกล้อ แต่ถ้าภาพออกมาดูไม่ดีเป็นเพราะว่านักข่าวไม่ยอมปล่อยไมค์นี่ไม่เรียกว่าชาติชั่วพ่อโคตรพ่อโคตรแม่ไม่สั่งสอนแล้ว ไม่รู้จะเรียกอะไร นี่ขนาดมีภาพอยู่ข้างๆนะคะ แล้วคนที่ยืนคุยกับมันเป็นเจ้าหน้าที่ราชการที่เอ่อตอนนั้นคือมีการเข้าไปเรื่องโสระพีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็เลยโกรธ คือหลายอย่างก็เข้าใจหลายอย่างมันประดังประเด แต่คุณคิดว่าคุณเป็นใคร และไม่มีขอโทษสักคำหนึ่ง เดี๋ยวต่อไปจะฟังว่าถ้าคิดว่าผมผิดผมก็ขอโทษแล้วกัน ผิดไม่ผิดมันเห็นอยู่แล้ว มันรู้อยู่แล้ว ตัวคุณเองคุณรู้อยู่แก่ใจ ว่าคุณปรีเข้าไปคุณจะทำอะไรเขา เดินถอยเข้าถอยออกปรีเข้าไปกี่รอบ คนวิ่งมาดึงกี่รอบ คุณคุกคามเขาชัดๆ คุณเก็บอารมณ์ตัวคุณไม่ได้ คุณถือว่าอยู่ในที่คุณมีพวกคุณมากกว่าคุณจะทำร้ายเขา แล้วมาใช้คำว่าถ้าผมผิดผมก็ขอโทษด้วยละกันมึงนะผิดไอสัตว์
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถ้า สื่อมองว่าผมพยายามคุกคามสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องฟ้าเองนะครับของนักข่าวอมรินทร์นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นพี่กิตินะครับของช่องข่าวไทยรัฐนะครับอันนี้ผมอยากจะแจ้งว่าถ้าผมผิดผมก็ต้องขอโทษนะครับ
ค่ะลุงพล
ถ้าผมผิดผมก็ต้องขอโทษนี่คือไม่มีความสำนึกผิดเลยแต่ออกสื่ออยู่ ดิฉันเคยเล่าหลายครั้งแล้วว่ามีคนมาติดต่อทนายตั้ม ให้รับได้ไหม คือให้รับทำคดีนี้ให้ ให้ให้ให้มาไกล่เกลี่ยเจรจาทนายตั้มบอกได้ทนายตั้มจะส่งน้องทนายในสำนักงานคนหนึ่งน้องคนนี้น่าจะเป็นคนเหนือนะคะตอนนี้ น่าจะไปเปิดสำนักงานของตัวเองแล้วเพราะไปดูแลคุณพ่อนะคะคนนี้มือดีทีเดียวคนนี้มือดีทีเดียวก็คือเตรียมงานอะไรแต่ คือทนายตั้มลั่นไปคำหนึ่งว่าคุณต้องขอโทษเขาคุณต้องสำนึกผิด ไอ้พวยไม่ยอมค่ะ ถ้าต้องเสียเงินจ้างทนาย กูจะไม่สารภาพกูจะไม่ขอโทษใคร เพราะว่าดีลของทนายตั้มก็คือ ต้องออกสื่ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ขอโทษน้องเขาซะและเดี๋ยวในระดับผู้ใหญ่ทนายตั้มจะเคลียร์ให้ คือต้องขอโทษแสดงความจริงใจออกมาชดเชยอะไรให้เขาก็ได้อาจจะไม่ได้เป็นเงินเป็นกระเช้าเป็นอะไรก็ว่าไปแล้วจะเคลียร์ในระดับผู้ใหญ่มันก็จะผู้ใหญ่ก็จะได้ไปเคลียร์กับน้องมันก็จะไม่มีคดีความอะไรเกิดขึ้นแต่ไอ้พวยไม่ยอมค่ะ มันบอกมันไม่ได้ผิด แต่ออกมาสื่อถ้าผมผิดผมก็ขอโทษชัดเหี้ยไหมคะภาพที่เห็นอยู่คนทั้งโลกเนี่ยบอกเลยนะบอกเลยว่าถ้าให้ลูกมันมานั่งดูลูกก็จะบอกว่าพ่อผิด จำได้ไหมคะ มีมันถ่ายคลิปกันอยู่ในรถเนี่ย แล้วพ่อเนี่ย ไอ้พวยเนี่ยมันลัดเลนตัดอย่างนี้เจ้าคนโตเนี่ย คือกระชากเสียงนี่พ่อทำอะไรอ่ะ เด็กคนนี้เราจะเห็นว่าถ้าเขาไม่พูดอะไรเพราะเขาพูดไม่ได้แต่เขาอึดอัดเพราะเขาเห็นสิ่งที่พ่อแม่ทำมันไม่ใช่เรื่องถูก แต่เขาพูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเอาใครมานั่งดูก็ตามที ก็ต้องยอมรับเหมือนกัน ถ้าทุกคนรู้จักนิสัยไอ้พวยดีจะบอกว่าก็เขาเป็นคนแบบนั้นมันไม่ได้ค่ะ จะให้ทุกคนมายอมรับความเหี้ยของมันเนี่ยมันไม่ได้มันควรจะขอโทษบ้างถ้าผมผิดผมก็ขอโทษไอสัตว์ไอสันดานมึงน่ะผิดเต็มประตู มึงไม่เคยขอโทษใคร แล้วตอนนี้เป็นไงมึงอยู่ในคุกมึงก็ไม่เคยคิดขอโทษใครเมียมึงลูกมึงไม่เคยคิดขอโทษสังคมเลยเมียมึงยังลอยลอยหน้าลอยตาตอแหล ยังสารพัดหากินกับความตายของเด็กคนหนึ่ง พากันเหี้ยลามปามเลือดเหี้ยเลือดชั่วของมึงถ่ายทอดไปถึงลูกมึงด้วยหรือเปล่ากูสงสัย
คะย้อนนิดเดียวลุงพลบอกว่ามันเริ่มต้นจากที่ลุงพลอยากจะขอไมค์จากน้องฟ้าใช่ไหมคะแล้วทำไมลุงพลถึงอยากจะขอไมค์จากน้องฟ้าด้วยล่ะคะ
ครับ ครับครับ ก็ปกติแล้วอมรินทร์ถ้าเมื่อก่อนนะครับ ถ้าอยู่กับน้องไอซ์เนี่ยถ้ามีการสัมภาษณ์ข่าวเนี่ยบางครั้งผมก็ถือไมค์อ่าสัมภาษณ์เองอย่างเงี้ยครับเหมือนกับสร้างสีสันให้มันดูอ่าอ่าบรรยากาศที่มันเคร่งเครียดเดี๋ยวมันก็จะดูดีขึ้นครับ
อืมเห็นลุงพลบอก
ครับ
ช่องอะไรช่องอะไรความจริงแล้วก็น่าจะทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือน้องฟ้าจากทางช่องอมรินทร์เลย
ครับผมครับ
ไอ้พวยนี่โดนต้อนจนไม่เหลือชิ้นดีทำไมต้องไปขอไมค์ทำไมต้องไปหยอกแบบนั้นก็อ้างว่าเอ้ยเคยเล่นกันกับน้องไอซ์แบบนี้นะคะกับช่องอมรินทร์เนี่ยเคยเล่นกันมาแบบนี้นะคะเคยขอไมค์น้องไอซ์บ่อยๆน้องไอซ์ก็ให้ไมค์จับ มึงคิดอะไรอยู่ไอ้พวย นักข่าวทุกคนจะต้องมาสยบอยู่ใต้ตีนมึงเหรอ อันนี้ผสมกับเรื่องดิฉันเมื่อคืนนี้ได้นั่งดูเอ่อ คลิปเก่าที่บุมน้อยไปออกโหนกระแสแล้วบุมน้อยก็เล่าให้ฟัง ว่ายูทูบเบอร์ทั้งนั้นคนทั้งหมดต้องทำตัวรอบข้างเป็นขี้ข้าเขาสั่งอะไรก็ต้องเขาเรียกเมื่อไหร่ก็ต้องมา แล้ว เอฟ ซี ก็พยายามกดดันและพวกยูทูบเบอร์ก็จะมีพวกเลียข้างไข่ข้างแคมไอ้พวกที่โดดขวางรถเอ่อตำรวจอะไรทั้งหลายสารพัดสารเพนี่ก็เป็นการเห็นชัดนะคะ ว่ามันมีอิทธิพลมันมีการพยายามเลียทำจนไอ้พวยนี่มันเหลิงและคิดว่ามันเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะกกอก ถ้ามันจะเอาไมค์ นักข่าวต้องให้มันมันใช่เหรอคะเขามาทำงานของเขา นี่คือสันดานที่ส่อให้เห็นชัดๆและ การเอาอันเนี้ยเดี๋ยวฉันจะเอาสันดานเก่าๆออกมาให้หมดแล้วเราจะเห็นว่าไอ้ Netflix ที่ทำออกมาเนี่ยมันทำมาเพื่อใคร ไอ้พวยมันยังเป็นไอ้สันดานคนเดิมหรือไม่ ไอ้พวยบอกมันเป็นคนขี้เล่นมันเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้ฉันรู้จักนิสัย ชอบหยอกชอบแหย่คนถ้าเขาแหย่มึงโดดเตะเตะก้นมึงเหมือนอย่างที่มึงโดนบ้างมึงรับได้ไหมไอ้เหี้ย จำได้ไหมคะเตะลุงวางตบกระบาลคนนั้นคนนี้ถ้าตัวเองโดนบ้างว่าผมชอบหยอกแล้วคุณก็บอกโอ้โหลุงไม่ถือตัวมันจะมีเหี้ยอะไรมาถือตัวคะ ไอชาติชั่วตัวนี้มันจะมีมันมีความดีมีบุญญาบารมีมาจากไหนมาถือตัว ถ้าบอกว่าเป็นเพื่อนกันแหย่กันไม่ได้เหรอมึงรับการแหย่จากคนอื่นเขาได้ไหมต้องถามตรงนี้ก่อน
มันมัน มันเกิดอะไรขึ้นนะวินาทีนั้นมันเป็นช่วงจังหวะที่เครียดกดดันมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาที่บ้านหรือว่ามันเป็นความเครียดสะสมหรืออะไรยังไงฮะลุงพล
คือน่าจะเป็นประเด็นสุดท้ายที่คุณภาคภูมิพูดนะครับ ว่าผมก็เจอเรื่องต่างๆมาเยอะเนาะไม่ว่าจะประเด็นเรื่องยังเมื่อไหร่จะแถลงเรื่องเงินสำนักสงฆ์ภูหลวงนะครับ
ครับ
แล้วล่าสุดนี้ก็เห็นว่า จะตรวจสอบเรื่องการสร้างปู่ปาริจิตนาคราชอันนี้ก็ยินดีครับผมยินดีทุกอย่างครับผมเป็นคนโปร่งใสตรงไปตรงมานะครับ
อืม
เรื่องถ้าถามว่าผมเป็นคนนิสัยแบบนี้ไหมผมเคยพูดผ่านสื่อมาหลายครั้งแล้วผมว่าถ้าใครดูข่าวครั้งแรกๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
การที่ว่าลุงพลเป็นคนสุภาพเรียบร้อยพูดจาอ่อนโยนนะครับเป็นคนใจบุญสุนทานใจบุญสุนทานนี่ใช่ครับแต่ถามว่าผมเป็นคนเรียบร้อยไหมถามคนบ้านกกอกได้ครับผมเป็นคนพูดจาผงผางตรงไปตรงมานะครับนี่คือนิสัยจริงๆของผมนะครับ
อืม
อืม
ผมเป็นคนพูดโผงผางตรงไปตรงมาจริงเหรอ ทำไมเวลามึงพูดกับตำรวจมึงไม่เห็นตรงไปตรงมาเลย เปลี่ยนแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนมึงไปรับพระเขาถามมึงว่ามึงออกจากบ้านเมื่อไหร่ ไปถึงวัดเมื่อไหร่ ทำไมใช้เวลานานจังมึงก็บอกเขาว่ามึงแวะชวนชาวบ้าน แต่มึงไม่ได้แวะชวนใคร อย่างนี้เรียกตรงไปตรงมาเหรอ เรื่องโทรศัพท์ หัวหน้ากล่อง เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็บอกว่านั่งดูทีวีอยู่ลูกเอามาให้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็ไป กระตุ้นยางอยู่ลูกเอามาให้ความจริงอยู่ตรงไหน เดี๋ยวก็วิ่งไปบอกพ่อแบมว่าเฮ้ยวันนั้นน่ะเรา เราไม่ได้เจอกันวันนั้นนะเราเจอกันก่อนหน้านั้น ไม่งั้นก็ต้องเป็นวันนู้นวันนี้หรือถ้าจะเป็นวันนั้นเราต้องเจอกันตอนเช้านะเราอันนี้คือความจริงเหรอคะตรงไปตรงมาเหรอคะ ถามหน่อย ผมเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาใช่เหรอ กรณีทนายตั้มอย่างเงี้ย ทนายตั้มต้องหนักแน่นอย่าไปฟังคนอื่นมึงนั่นแหละต้องหนักแน่น มึงไปฟังพวก เอฟ ซี อี อีแคนาดา อีอะไรทั้งหลายว่าทนายตั้มได้ไปเป็นสิบล้านเขาเอาหลักฐานออกมามึงก็ยังไม่เชื่อ ทั้งมึงทั้งเมียมึงแล้วตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น คนแบบนี้เหรอคะพูดจาตรงไปตรงมา ดิฉันชี้ให้เห็นคิดตามนะคะ
ถ้าถามว่าอ่ะผมทำไมต้องพูดครับพูดอะไรตลอดการพูดผ่านสื่ออย่างน้อยมันก็ต้องมีคำสุภาพออกมาบ้างหรือจะให้ผมพูดคำหยาบถ้าพูดคำหยาบเนี่ยมันพูดไม่ได้ครับสื่อก็ต้องโดนว่าเออทำไมเอาคำหยาบมาออกสื่อครับ
ค่ะ ค่ะลุงพลถามจริงๆและตัวตนจริงๆของลุงพลเนี่ยเป็นคนยังไงกันแน่ก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นบ้างลุงพลก็ร้องไห้ก็
อืม
ครับ
มี
ร้องเพลงอ่าใช่ไหม
เรา ร้องเพลงก็ได้และลุงพลอารมณ์เกลี้ยกล่อมอย่างเมื่อวานอ่ะคนก็ตกใจลุงพลก็มีอ่ะพูดจาสุภาพเอาจริงๆลุงพลตัวตนของลุงพลเป็นคนยังไงกันแน่คะ
ครับ ปกติแล้ว นิสัยจริงๆของผมนะครับผมจะเป็นคนชอบพูดเล่นนะครับหยอกล้อครับก็เหมือนมีมุกตลกเพราะผมชอบดูตลกอยู่แล้วนะครับมุกตลกผมก็จะมีเยอะยูทูบเบอร์อยู่บ้านผมเนี่ยเจอมุกผมแต่ละครั้งบางทีตามผมไม่ทันนะครับ
อืม อืมอืม
อันนี้คือนิสัยจริงๆของผมแต่ถามว่าผมเป็นคนใจร้อนไหมใจร้อนครับอันนี้ยืนยันว่าเป็นคนใจร้อนนะครับเป็นคนสู้กับเรื่องต่างๆไหมสู้ครับ ผมเป็นคนตรงแล้วมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลนะครับมีอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องเนี่ย ไม่ว่าอะไรแล้วแต่กับที่เกิดขึ้นในบ้านกกอกผมจะเป็นคนแรก แรกๆเสมอที่ออกมาพูดครับ
อ่า เอ๊ะลุงพล
ตรงนี้นี่แหละค่ะตายเขายอมรับทุกครั้งว่าเขาเป็นคนใจร้อนขาดสติ มันก็จะไปประกอบกับสิ่งที่คนในหมู่บ้านพูด หลายๆคนพูด แล้วมันก็มีตัวอย่าง มันมีในข่าวตอนท้ายหลังจากคำพิพากษาชั้นต้นลงแล้วนะคะมีตำรวจน่าจะเป็น ท่านเผด็จ ออกมาพูดทำนองว่าพฤติกรรมของชัยพลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันสอดคล้อง กับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาคือเขามองว่า ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่เป็นคนที่อารมณ์ร้อนรู้แก่โทสะโดยเฉพาะ เสียงเด็ก กับเด็กเนี่ยจะหลุดง่าย มันมีเพื่อน ที่ไปเล่นแล้วก็เห็นนะคะ ในระยะหลังด้วยนะแล้วก็มีเรื่องของหลานของคุณยายจำลอง ที่มีการตีเด็กอย่างรุนแรงอะไรหลายๆอย่างมีหลายเรื่องที่บ่งชี้พฤติกรรมแล้วก็มีลูกไอ้พวยเองที่ไปให้การเอาไว้ ว่าพ่อเป็นคนหยาบคายกักขระ พูดคำหยาบแล้วก็ชอบใช้กำลัง อันเนี้ยมันมีและตัวเองก็มายอมรับอย่างนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะดิฉันจะพยายามหาอะไรมาให้ดูเรื่อยๆแล้วเราจะได้ เข้าใจเลยว่าทำไมนะคะที่เขาบอกว่าเขาถูกใส่ร้ายมันไม่ยุติธรรมนั่นนู่นนี่จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ทำงานถูกต้องแล้วเพราะเขามีพฤติกรรมมีโปรไฟล์ที่จะเป็นฆาตกรอย่างชัดเจน